มาเยอะ
ลิซ่าครับ เอามาอีกแล้วครับ ตอนนี้ทำอะไรครับ
หืม
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเฉย
แล้วดูฟันนะครับดู
ยิงฟันเลย
ยิงฟันนะครับ ดู
ขอ
ดูฟันหน่อย
ตา
ดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย
ดูฟันเลย
เอามึงให้โทรศัพท์เข้าไปในปาก
ตัวขี้มูก
โดน
มีขี้มูกไหมวะ ส่งรูตูดกูด้วยไหม
เอาไม่ได้ถือว่าโอ้โหจะตีเลย
น่ารักจังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ น้ำจิ้มหมดเลยเนี่ยกู พอแล้ว เยี่ยมไม่ด้วย โทรศัพท์เขาแนบหูเลย
ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โทเจอเค็ม จุ๊บจุ๊บ